นำเสนอโดย แมนซิตี้แฟนไทยแลนด์ งงเป็นไก่ตาแตก ริโองง ชิเชนโก ยกปาเตเหนือคาเซ ซูสีโรดี้ อเล็กซานเดอร์ ชินเชนโก แข่งสารพัดประโยชน์ของอาร์เซนอล เลือกโทมัส ปาเต เพื่อนร่วมทีมเป็นกองกลางตัวรับที่ดีกว่าคาเซมิโลและสูสีกับโรดี้ ซึ่งทำให้ลิโอเฟอร์ดินานด์ตำนานกองหลังเซอร์ไพรส์อย่างแรง รายการ YouTube ไฟว์ ของลิโอเฟอร์ดินานด์เผยแพร่ตอนล่าสุดวันอังคารที่ผ่านมา โดยชินเชนโกปรากฏตัวเป็นแขกรับเชิญ ระหว่างร่วมรายการแข่งยูเครนวัย ยี่สิบหก ปี ซึ่งเพิ่งหายเจ็บกลับมาลงสำรองได้ในสองนัดหลัง ถูกยิงคำถามใครเก่งกว่ากันระหว่างคาเซมิโลกับปาเต ผมไม่ต้องพูดอะไรที่ดูแย่เพราะคาเซมิโลเป็นนักเตะ world class เช่นกัน และมีแชมเปี้ยนลีก ห้า สมัย ชินเชนโกเริ่มตอบคำถาม แต่ถ้าต้องเลือกผมขอเลือกปาเต ผมคิดว่าเขาคือผู้เล่นที่ถูกมองข้ามมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก ผมเคยตั้งคำถามในหัวว่าใครคือกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดที่ผมเคยลงเล่นด้วย และมันเป็นการตัดสินใจที่ยากระหว่างเฟร์นันดินโญ โรดี้ และปาเต ผมเคยดูเฟร์นันดินโญมาตั้งแต่สมัยอยู่ชักตา และเขาช่วยเหลือผมเป็นอย่างมาก ผมรักเขาเหมือนพี่ชายคนโต แล้วเมื่อเทียบกับปาเต ชินเชนโกกล่าวจบถอนหายใจแรงเพราะคิดหนัก และเขาก็ต้องคิดหนักขึ้นไปอีก เมื่อพิธีกรขอให้เทียบโรดี้อดีตเพื่อนร่วมทีมที่แมนเชสเตอร์ซิตี้กับปาเต ระหว่างชินเชนโกกำลังครุ่นคิดด้วยความหนักใจ ทางฝั่งเฟอร์ดินานด์แค่เห็นความลังเลก็ออกอาการเซอร์ไพรส์อย่างแรง ผมคิดว่าปาเต้คือนักเตะที่ยอดเยี่ยมแต่เก่งกว่าโรดี้เนี่ยนะ เฟอร์ดินานด์เอามือกุมหัวพร้อมตั้งคำถาม ริโอได้โปรดมาดูตอนปาเต้ซ้อมที่สนามเขามีความสามารถทุกอย่างพร้อม ชินเชนโกตอบโต้โดยไม่ตัดสินใจว่าใครเก่งกว่ากันแน่ ขณะที่โรดี้เข้ากับระบบของซิตี้ได้ดีมาก หากขาดเขาไปทีมจะไม่เหมือนเดิมแน่นอน เขาคือคนสำคัญในตำแหน่งที่เล่นยากที่สุด และนี่ก็เป็นคำกล่าวของชินเชนโกแข่งสารพัดประโยชน์ที่บอกว่าโทมัสปาเต้นั้นเป็นกองกลางตัวรับที่ดีกว่าโรดี้อันนี้แฟนๆเห็นด้วยหรือไม่ครับ กลัวซ้ำรอย ไมก้าปรามเรืออย่าปล่อยฟิลิปไปหง ไมก้าริชาร์ดอดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ออกมาปรามทีมรักของเขาไม่ให้ปล่อยตัวคาลวินฟิลิปไปร่วมทีมลิเวอร์พูล หลังมีข่าวว่าหงแดงสนใจคว้าตัวไปร่วมทีม ฟิลิปย้ายจากลีดยูไนเต็ดมาร่วมทีมทัพเรือใบสีฟ้าด้วยค่าตัว สี่สิบสอง ล้านปอนด์เมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว และมีโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงเพียงแค่ สี่ นัดเท่านั้นในทีมของเป๊ป กูดิโอลา เขาไม่สามารถสร้างความประทับใจให้กับกุนซือชาวสเปนได้และยังถูกเป๊ป กูดิโอลาวิจารณ์ด้วยว่าเขามีน้ำหนักเยอะเกินไปในเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ขณะที่ลิเวอร์พูลต้องการเสริมทัพในแดนกลางเพิ่มเติมหลังพวกเขาปล่อยตัวนักเตะแดนกลางไปหลายคนออกจากทีม แมนซิตี้เคยมีบทเรียนมาแล้วในการปล่อยตัวนักเตะให้กับคู่แข่งร่วมลีกในฤดูกาลที่แล้วหลังปล่อยอเล็กซานเดอร์ชิเชนโกและกราเบรียลเคซุสให้กับอาร์เซนอล จนกลายมาเป็นหอกข้างแคร่แย่งแชมป์กันในฤดูกาลที่ผ่านมา ริชาร์ดได้ออกมาพูดอย่างชัดเจนว่าความผิดพลาดแบบนั้นของอดีตต้นสังกัดของเขาไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกครั้ง ฟิลิปเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีปัญหาเขาย้ายมาซิตี้และได้รับบาดเจ็บซึ่งมันไม่ใช่อาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆเมื่อเขากลับมาสู่ทีมเขาก็เจ็บอีกครั้งจำตอนที่เขาไปเล่นในยูโรได้ไหมเขาเล่นกับไรทั้งสองคนเล่นเกมรับเข้าคู่กันได้อย่างยอดเยี่ยม เรารู้ว่าเขามีดีอย่างไรและเขาไม่ได้ลงสนามที่ซิตี้เพราะโรดี้แทบจะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ดีที่สุดในโลก คุณสามารถดันให้โควาซิชและแบร์นาโดซิลวาขึ้นไปเติมเกมรุกเมื่อคุณมีฟูลแบ็กเข้ามาเล่น invert ในแดนกลาง ถ้าถามผมว่าควรขายเขาให้ทีมคู่แข่งร่วมลีกและลิเวอร์พูลไหม ไม่ผมจะไม่ทำแบบนั้นเขาเหมาะสมมากๆกับการเล่นให้ลิเวอร์พูลและจะทำได้ดีมากๆเขาคือนักเตะที่พวกเขาต้องการยิ่งแน่นอน และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของไมก้า ริชาร์ดอดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ออกมาบอกต้นสังกัดว่าไม่ควรปล่อยฟิลิปไปหงส์ด้วยประการทั้งปวง เรือว่าไงวูฟส่วนความแม็กอาทีเสริมแดนกลาง สื่อดังเดลี่เมลรายงานว่าวูฟแฮมตันแสดงความสนใจในการคว้าตัวเจมแม็กอาทีกองกลางดาวรุ่งวัย ยี่สิบ ปีของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปร่วมเสริมแกร่งก่อนตลาดปิด ตามรายงานดีลนี้จะไม่เกี่ยวข้องกับดีลของมาเตอุส นูเนสและนอกจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วยังมีทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้หรืออาแจ็กที่สนใจคว้าตัวนักเตะเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามเชื่อว่าทางซิตี้ก็ไม่ต้องการขายแม็กอาทีออกไปให้กับทีมใดเนื่องจากมองว่านักเตะดาวรุ่งรายนี้มีศักยภาพที่จะต่อสู้เพื่อแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงในทีมในระยะยาวแต่มีความเป็นไปได้หากได้รับข้อเสนอที่ดีพอในการพิจารณาปล่อยยืมตัวถ้ามองว่าสโมสรนั้นจะช่วยพัฒนาฝีเท้าของนักเตะได้ เรียกว่าเจ้าหนูแม็กอาร์ทีก็เป็นที่ต้องการตัวของหลายๆทีม แต่อยู่ที่ว่าเรือใบสีฟ้าจะยอมปล่อยออกไปหาประสบการณ์ หรือว่าจะเคี่ยวเข็นให้เก่งอยู่ที่มือก็แล้วแต่ต้นสังกัดของเราจะว่าไง แล้วแฟนๆนะครับคิดเห็นกันอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อัปเดตข้อมูลข่าวสารแมนซิตี้ก่อนใคร หากคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารของแมนซิตี้ และที่สำคัญหนึ่งการแชร์ของท่านคือกำลังใจอันมีค่าสำหรับทีมงาน และช่อง Man City Fan Thailand ได้เดินหน้าทำคลิปดีๆ ต่อไป ยังไงก็ขอกราบงามๆสักล้านครั้งล่วงหน้าสำหรับการแชร์นะครับ หากคุณคือสายเลือดแมนซิตี้เราคือพวกเดียวกัน